ฮัลโหลแล้วเฮียผมฮัลโหลแล้ว
2 โหล
เออ
หอยแครงหอยแมงภู่
สวัสดีครับผมสวัสดีครับก็อยู่กับแม็กคันเร่งจมนะครับผม วันนี้เราก็มาซื้อของไปแต่งรถซุปเกตของเรานะครับผม แม่งเยอะหายเลย สวยสวย
อะไรไฟต่อแบต
เออ
อะไร
เออ ครับก็ ไฟเยอะมากครับไฟถอยไฟ หรี่ไฟอะไรมีหมด
มันไม่มีไฟเลยนะมันเหมือนเป็นไฟอย่างนี้
ครับ
มันเป็นเหลี่ยมอย่างนี้
เรียมแบบไหนครับ อันนี้คือเท่าแก่เขาจะซื้อให้นะ พวกยาว นี่สวยนะ
ไฟฉายไม่ดีมันยาวมา
มีแบบ
หรือกลม นี่มัน ถึงว่า
อันไหนครับ
ถ้าตัวแม่มันใช้ไฟแบบก็สวย ตัวแม่
ครับ
ตัวหางต้องไฟงี้ถึงจะรู้ว่าถึงสว่าง
ครับ ไหนเปิดไฟ
อ๋อเขาเปิดเมื่อกี้ไงให้แกเปิดให้ดู
เออ
แจ้งใช่ไหมสว่างจัดตาแตกอะครับผม ตาแตกเลยนะครับผม
สวยจริงเลย เฮ้ยนี่ทำไมมันเปลือกตาเนาะ
เนี่ย บาตานี่นะครับ
เฮ้ยนี่ก็สวย
ตัว แสบตาป่ะ สวยครับผมสวยสวยสวยมากสวยมาก อันนี้ไฟราวข้างนะครับไฟราวข้างใช่ไหม นี่ ถ้าไฟราวข้างแบบอันนี้มันจะเป็นแบบ เก่าๆอยู่อันนี้น่าจะ นานแล้วแหละไฟ ราวข้างอันเก่านะ เหมือนกัน เอาแบบไหนเฮีย อยากได้แบบไหนสวยนี่แบบนี้สวยไหมนี่ ไม่สวยเอาแบบไหนอ่ะชอบแบบไหน
นี่มันร้อน
อ๋อเอาไหน มีหมดทุกอย่างครับเอานี่แบบญี่ปุ่นนะ นี่ครับผม สวยมากเลยอันนี้ก็สวยนะครับเป็นแบบสไตล์ยุ่นนะครับไฟท้ายสไตล์ยุ่นนะสวยมาก สี่ดวงสวย ก็มากับ Hyundai H1 นะครับผมเหมือนเดิม นี่ครับก็ เหมือนเดิมครับ มากับรถคันเดิม Hyundai H1 ของเรา แม่งหมดเลย 215 900 360
25,000
36แล้ว อันนั้นก็จะเป็น270เดก้านะครับ แบบไหน
เนี่ยเราก็ทาขึ้นเพิ่ม ขึ้นนั่ง
อะไร
ซื้อมาเนี่ย
เฮียเจ้าอ่ะ เอาป่ะเนี่ย
โอ้ยต้องไปเลย
เอามอไซค์ ชุบดีกว่า รอชุบมอไซค์อ่ะ อันนี้ก็จะเป็นพวก
อ๋อ
พวงอะไรนะครับผมเป็น
ไอ้หลอดไฟอันที่เขาเอาใส่นั่น
ที่อันนั้นแหละ
ที่เรียงๆกันอ่ะ
บัตตานี
ใช่ไหม
บัตตานีเยอะๆดูว่า สปอตไลท์ บัตตานีเนี่ย
เขาเรียกว่าอะไรนะ
นี่ครับก็ อันนี้ติดข้างประตูฝั่งซ้ายนะครับผม อันนี้ก็ขอป้ายทะเบียนอุ้ยตัวที่สวยนะ อันนี้มีหวอด้วยครับผม หว
ก็ติดนี่หว่า
อไม่รู้ติดเปล่า ไม่ติด โอ้
เยี่ยม
ตกใจ
มีลมเลยเหรอ
มี
ลมมาจากไหน
ยังไม่รู้ทางเรา
อ๋อเนี่ยถังลมอยู่หลังเนี่ย
อ๋อถุงลมอ่ะ
พูดกระดุ้ง
มันไปทาง
เท่
<laughs> เพื่อใจเข้าไป
เอาไปติดมอไซค์เนาะเอาไปติดมอไซค์
เขา test ได้หมดเลยอ่ะอันนี้ก็ test ได้เนี่ย
เทได้หมดครับเทได้หมด
ติดมอไซค์แล้วก็
อ๋อ จัดเอ้ย มันได้หมดเลยอ่ะ
หัวจะปวด
ดูเท่าแกม
นี่คือเฮียนะครับเฮียจะลองเองเลย หัวจะปวดไหมเฮีย
เมื่อกี้แต่กดปุ่มไหน
อ๋อนี่ไงอันนี้นี่คืออันนี้
อย่าไม่ต้องกดไม่ต้องไปกด แต่กดปุ่มไหนเมื่อกี้เนี่ยแต่
ฮะ
ฮะ
นี่กดปุ่มนี่นี่
ลองอ่ะ
ลองเหรอ
ว่าอันเนี้ยหมอแน่เลยเนี่ยไอ้แต่
นี่
อ๋อ
อันนี้อะไร
อย่ากด แม่งโคตรดังเลยตกใจเลย
หัวใจจีวาย
หัวใจจะวาย
อ๋อนี่เราหมอใช่ไหม
อื หัวใจกระวายเหรอเมื่อกี้ นี่กระชากชุบเลยเอาให้ผมเลยเนี่ย
อ๋อ
อันนี้เป็น ชุดไฟ LED นะครับผมใส่ใต้ท้องใส่แบบ
ไม่ถูก
พวก อะไรอะ พวกใต้ท้องพวก ตัวลูกอะไรเงี้ย สวยสวย
ถูกกว่าแถวบ้านเรา
แบบไหนแบบไหน
น่าน่า
หลอดเป็นไฟสีไฟสี
น่าไอ้มาตรงป้ายชื่อนั่นน่ะหลอนนั่นน่ะที่เขาใส่ใต้ท้อง
เอาอันนี้มีเขาขายปลาด้วยนะครับผมที่นี่ขายอ่างปลาด้วย
อุ้ยมันต่างกันเกือบ2,000 เลย
มีน้ำ ถูกเหรอ แนนบอกว่าถูกนะครับผม
แค่ลมอ่ะ
ถูกมาก ถูกมากมาก
ใช่ตัวเดียวกันไหม
ไปด้วยกัน เนี่ย
ไม่
ลองได้นะ
มันคนละตัวหรือว่า เสียมาเสียมา
เสียมาก เสียมา เสียมาร์กจัดให้
ผม
เนี่ยคือ
น่าจะ ฮะ
เสียมาร์กจัดให้เราเลยนะ
น่าจะหมดแล้วงานเหลี่ยมอยู่ตรงนี้มั้งเนี่ย เนี่ยมันมีสองอันอันเนี้ยกลมหมดเลยทั้งแถบอ่ะ
อืม
ผมก็ใส่ได้มั้ง89 บาทเองเนี่ย
นี่ไฟเลี้ยวไปติด
ใส่เมื่อไรของตอนอยู่สมชายกับสมบัติใช่ไหม
ข้างประตูอะไรได้นะ รุ่นเก่าๆอ่ะ
กลมเลยกลม
สวย
ดูไปแล้ว
ก็เป็น
สี่ดวงก็มีนะ
ไฟไงไฟ LED
ถามก็
ตัวนี้
ใส่ตรงไหน
24 โวลต์นะตัว 22 โวลต์
ตรงนี้ก็ ตรงไหนอ่ะ
ใส่ตรงไหน
ของเยอะมากครับผมร้านนี้ วอก็มีอ่ะ เนี่ยวออ่ะ อย่างที่นะโห
เท่อะ
เนี่ย อันนี้ก็สวย
ฮะ ล้องอ่ะล้อเนี่ย ล้อนั้นมันไม่รู้ว่าคันเล็กๆอ่ะของมึงอ่ะใส่ทำไมอ่ะ
เอาไปถอยไง ไฟถอย
โอ้ไม่ได้ขับกลางคืนเนี่ย
12ไฟ12นะตอนนี้24 อยู่นู่น
12 ลงไม่ได้คือคมไหมอ่ะ
จะใส่มอไซค์อ่ะเฮียสว่าง
ก็ถามทำไม
มันจะปวด
ไอ้นั่นน่ะจะไปซื้อใส่ไอ้นั่นน่ะอยากเอาไปใส่รถตอนเดียวพูดล้อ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 ตอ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 
เนาะ <laughs> เอาจริงเหรอ
ใส่มอไซค์
เอาใส่มอไซค์แล้วพูดอ่ะเหมือนขายกับข้าวอ่ะ
แต่อันนี้มันพังที่แรก
แล้วไปขายกับข้าวเลย
เกือบจะซื้อไอ้นั่นแล้วโอ้โหแม่งบอก 15,000ไอ้พวกสว่างรถไอ้นั่นน่ะมูลนิธิอ่ะ
15,000เหรอ แล้ว
จะเล่นแบบดังๆเลยแบบตอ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 ดังกว่านี้อีกตามหูแตกอ่ะ
อ๋อ เออ โอ้โหแตกเลย
จะเล่นอย่างนั้นเลย
ไอ้ยะ
นี่ธรรมดาไป
จัดไฟ แบบไหน อ๋อ ว่ามันไม่สวยเนาะ
โอ้ PPY เดี๋ยวโอ้ยเดี๋ยวไปซื้อ PPY แล้วก็ไอ้นั่น
ผมว่ามันยังไง วัยรุ่นมันต้องแบบนี้ แล้วก็เอาของครอบ
ฮะ
มันจะมีตัวครอบตัวนั้น เนี่ยครอบ
ต้องมาโทษอย่างนี้ไม่ต้องทำอะไรหรอกดอกรักใส่ มันใช้สี่ดวงไม่ใช่เหรอ
นี่ วันนั้นสักเจิมเดี๋ยวก็พังแล้ว
ถูกป่ะ เบา
ดู
นี่ก็ อันละร้อย
นี่พลาสติกตัวนั้นเป็นพลาสติกเนาะ
เลน
ใช่อันนี้เป็นพลาสติกตัวนั้นอ่ะมันไม่สวยนี่
อันละร้อย
เลทแท้เปล่าวะ
แห
นี่ครับนี่ครอบแบบนี้
นี่
เนี่ย
304หมดเลย
ผมว่าอย่างนี้เนี่ยถ้าตัดงี้ก็สวยนั่นแบบ เป็นเลสเหมือนพวกยุ่นนะยุ่นก็ชอบใส่มันผัดอย่างนั้นก็สวย
เออ มันต้อง แต่เหลี่ยมไม่สวยอ่ะก็เลยงั้นเอากลัว
นี่ตัวอย่างมันน่ะ
ครับเนี่ยตัวอย่าง
แล้วเอาไฟเขียวใส่เขียวอยู่ไหนอ่ะ
นี่ครับนี่
ไม่ใช่เอาเขียวหมดสิ
ก็นี่เนี่ยครับเขียว
ไม่ใช่มันจะ
มันจะมีสีเขียวนี่เนี่ยเขาเรียกว่าสีเขียวเขียวหมดเลยนะตัวนี้นะ
เดี๋ยว
ไม่ใช่เขียวทั้งเขียว
อ๋อ
เดี๋ยว
เขียว
อ๋อมันก็ตามสีที่มันงงๆอ่ะ
ใช่
โอ้โหแล้วก็แตกอย่างเงี้ย
ถ้าไฟหลังคาที่ถูกต้องมันเขียวหมด ถ้าเจอคนผมเจอพวกตำรวจเขียวๆอ่ะ
ไม่อันนี้มันก็เขียวหมดถ้าเกิดเราเปิดอ่ะเนี่ยไม่ใช่เนี่ยเขียว
ใช่ครับมันจะเป็นเขียวหมดเลย
มันแค่ไอ้นั่นเขาเรียกอะไรนะมันเนี่ยเดี๋ยว
อ๋อ
ไหนวะเนี่ยมันแค่ไอ้นั่นเปิดปุ๊บเนี่ย เขียว
อ๋อ ถ้าเล่นสีเนี่ยโดน ถูกป่ะตามกฎหมายต้องเขียวหมดอย่างนี้เปิดแล้วต้องเขียวหมด
<laughs> ตามกฎหมายเอาครับผม
จริงๆ ตามกฎหมายเลยถ้าออกเขียวเหลืองเนี่ย
ครับผม
เล่นเลย จริงๆ ไปดูระเบียบของขนส่งเลยแต่เขียวไม่ใช่ได้
ครับ
อันเนี้ย
ครับเอาตามระเบียบขนส่งนะครับนี่เลย
เออก็พอดีมันบอกตำรวจบอกเฮ้ยแต่ตำรวจบางคนเก่งๆมีนะไอ้ที่รู้ข้อกฎหมายแย่ๆก็เซียนเลย
ครับ นี่ครับไฟมันสวยจริงเลย สวยจริง เนาะ
ฝั่งมันไม่ติดเราติดแค่นี้
ไฟซ้ายไฟท้ายสวย
ดับก็แล้ว ดับ
มีแต่สวยของสวยๆงามๆครับผม
โอ้ยใส่พวกนี้ไปปุ๊บอ่ะ
นี่ครับสายยุ่นครับผม
แต่ได้
นี่เดี๋ยวแกจะเอาแบบนี้นะครับ
หก เนี่ย6 อัน
ไม่รู้ อะไรก็ใส่ไม่ใส่รอนะ
โอ้ สี่หลอด
โอ้ยสี่หลอดอะไรเขาต้องใส่แบบแน่นๆ
อันนี้ได้แล้วนะครับผมได้แล้วอันนี้นะครับ4 อัน
อัน
สายยุ่น
8 ดวงมั้งใส่หลวมๆขี้เหร่ตายเลยหลวมๆอ่ะ
เนี่ยครับตอนนี้ก็เอาอันนี้ครับผม4ตัวนะครับผม ตามระเบียบขนส่งแล้วกันนะครับผมเอาไปก่อนแบบนี้สไตล์ยุ่น ไปเอาดาวด้วยนะเอาดาวด้วยเอาดาวด้วย
ดาว
เอาดาว น่าจะเป็น 4-5 ตัวเปล่า
นี่ดาวตำรวจเลยนะ
โอ้ว่าตัวนี้สวย
เราไปไหนที่น้อง
สวยติดหน้ากระจังรถนะ
ก็ใช่ไง
ติดหน้ากระจังรถ สวยสวย5ดวงเอา5ดวงเหรอกี่ร้อยตัว
ผมว่า
สี่อันนะครับนี่
ห้าดวง
5 ดวง5ดาวเนาะ
เรา อันนี้เลย
อันนี้เลย
มันยศมากกว่ามันยศ
เดี๋ยว
ยศเขมรไม่ใช่
เอาไปติดมอไซค์เฮียเปล่า ติดมอไซค์เฮีย
ไม่ต้อง500มันต้องพอดีกับ500เขาใส่มา4 อัน
อันนี้ซีรีส์เหรอ
ไม่ใช่
อ๋ออันนี้ไปใส่สเก็ตอ่ะ
ไม่ใช่ไอ้หัวเขียววิกเตอร์
อ๋อ
อันเล็กมองไม่เห็นหรอกมั้ง
เนาะ
มันต้องดวงขนาดนี้นะอันเล็กมองไม่เห็นหรอก
เดี๋ยวไปให้เขาก่อนไป เดี๋ยวก็ได้ดาวนะครับผม3ดวง โอ้อันนี้ได้แผ่นป้ายด้วยครับผม แผ่นป้าย นี่แผ่นป้ายได้ด้วย
เอาไปทำอะไรดาวอ่ะ นี่จะไม่อยู่เลย
อ่ะ เราก็เลือกดาว
นี่ครับ
เอาไหนอ่ะ
ซุปเปอร์เกรดนะครับผม
เอ้า
5ดวง5ดวง5ดวงเอาแบบไหนวะแบบนี้ดีกว่าวะ ลายซากุระ เอาแบบนี้ดีกว่า5ดวง5ดวงครับผม ไป Let's go ครับ
ผมกินธรรมดาดีกว่าไม่ต้องบวกแฟนอ่ะไม่มีอันนี้ไม่เป็นแฟนในตัวเลย
เขาไม่บวก มาในตัวแล้วให้เขาดูดิ
เดี๋ยวเราก็จะกลับนะครับ
มัดแฟนเลยอ่ะ
อันนี้มันเท่าไหร่อ่ะรวมทั้งหมด
นี่ครับก็นับกันเห็นๆเลยนะครับนี่ เรา ได้น็อต ตัวครอบล้อนะครับผมนี่เป็นครอบน็อตแล้วกันนะครับผม60ตัวนะครับผมโอ้โห อะไรจะขนาดนั้น
เฮีย
โอ้
พอแล้ววัดหู
โนหูครับ
เฮ้ย
สายร้อน
วางเลย
สายร้อนสายร้อนสายร้อน
ให้ใจมันมากนะ ใส่ดีกว่า
โอ้หัวจะปวด เนี่ยเดี๋ยวเราก็ไปต่อแล้วเนี่ย ไป ฮะเดี๋ยวก็ไปต่อนะเนี่ย เดี๋ยวก็ไปต่อนะครับ
ได้ยังครับนับครบยัง
ไปครับผม
ตัว
นะครับก็จะกลับบ้านแล้วแต่ว่า
แม็ก
มีของเล่นไหมอ้าวฮัลโหลแล้วเฮียผมฮัลโหลแล้ว
เฮียลองเฮียลอง
ไหนๆ ลองโหลดิ
โล สองโลหอยแครงหอยแมงภู่ พังแล้วไม่เอาแล้ว
เอาอันนี้มันดังก่อนเหรอ
เฮียดูดิ
ไม่ได้ไม่ได้มันร้องเนี่ยป๊อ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 เนี่ย
อ๋อ
พังเลยอ่ะ
ให้จะสามชาดิ้
โอ สามชาสามชาต้องแท้ๆ
เฮียสามชา
เออสามชา
ไม่ใช่เดี๋ยวคนด่าไปบอกไปด่า
เดี๋ยวป้าด่าเขาบอกเดี๋ยวป้าด่า ไป เดี๋ยวก็จะได้ไปแล้วจะได้ไปก็ไม่ไปนะเนี่ย
จะบีบมันบีบสามชาได้เลยเดี๋ยวปั๊บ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 
ฮะ นะ
ไม่เมื่อกี้น่ะเห็นจะทำอะไรอย่างนี้
ปั๊บปั๊บ
<laughs> เหนื่อยเลย
เดี๋ยวเขาตกใจกันไม่เอาแล้ว
หัวจะปวด เอาอีกแล้วเว้ย
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
เฮียบอกเอาอีกแล้ว
เฮ้ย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 
ครับเดี๋ยวตอนนี้เราก็จะออกจากร้านนี้นะครับผมก็ไปดูหลายๆร้านนะครับที่ เขาขายนะอุปกรณ์แต่งรถอะไรเงี้ยเราก็ต้องซื้อไปใส่คันซูเปอร์เกตนะครับผม ไปดูว่ามันมีอุปกรณ์อะไรบ้างที่เราจะไปแต่งนะครับผมมายังไงก็ฝากติดตามแม็คคันเร่งจมนะครับผมไปก่อน let's go ครับผม